คนถามว่าช่วงนี้ขายของดีบอบอกเลยว่าขายดีมากนะคะ รถก็ได้ขายบ้านก็ได้ขาย ต่อไปก็สิขายมอไซค์แล้ว แล้วสิได้ย่างเอาแล้ว
หาอะไร
หมดแล้วเหรอถุงยางไง
หาทำไม จะทำอะไร
ก็ เอา กัน
ไม่ต้องหาหรอกเพราะมันหมดแล้ว
ยังไม่ใส่ได้ไหม
เธอเอาอีกแล้วอ่ะไม่
ไม่ได้ชอบทรงเอจ้ะ ชอบทรงบี บีเหินน่ะ
ใส่ใจได้แค่มอง ถ้ากูใส่ของมึงได้เป็นผัวกูแน่
หน้าผากขนาดนี้เนินขนาดไหน
ทุกคนผู้ชายชวนไปดูมวยอ่ะ เราไม่ชอบดูมวยอ่ะ แต่มันบอกว่ามวยโคก มวยโคกคืออะไรอ่ะทุกคน
แค่เธอยักคิ้ว ต้นงิ้วก็แค่สไลเดอร์
คุยมาตั้งนาน อยู่ๆมาถามกูว่า หนูชอบพี่เหรอ โอ้ กูคุยกับมึงขนาดนี้กูชอบพองมั้งไอชิพาย
ชอบอะไร
ชอบหำ
ฮะ
ชอบห
ชอบดมอะไรนะ
ำชอบดมห
มึงเขาว่าผู้หญิงหีใหญ่จะหูตึงเหรอ ฮะ มึงเขาว่าผู้หญิงหีใหญ่จะหูตึงเหรอ
อะไรอ่ะ พูดอะไรเนี่ย
ถ้าโควิดมารอบนี้ก็เหลือแต่หีแหละที่จะเข้าไฟแนนซ์เบิดซุอย่างและจ้าบ่เหลือหยังแล้วจ้า เหลือแต่หี
One two three let's go
อยากโดนอะไรนะ ฮะ
ที่ไม่ลงรูปคู่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีแฟน แต่มี แต่ดันมีเยอะ มันเลยลงไม่ได้ ใจป่ะ
เอาใจแทบตาย สุดท้ายแอบแซบ
One two three let's go.
ขึ้นชื่อว่าหีบ่มีหอม คันขึ้นชื่อว่าของหอมหอม บ่แม่นหีแน่นอน
มีคนบอกว่าเราน่ารัก หน้าเย็ดก็บอกเหอะไม่ต้องมาแอบหลอกหลอกบอกว่าน่ารักอะอะไรกันครับเนี่ย
ขนมช็อกโกแลต ขับรถไปแล้วเหรอ ขับรถไปแล้วเหรอ
วาเลนไทน์เนี้ยไม่รู้ว่าได้กี่ดอก แต่จะอมให้ทุกดอกเลยนะ ขอแคปชั่นเกี่ยวกับเด็กหน่อยค่ะพี่ฝ้าย
น้องอย่ามาเฮียเดี๋ยวผีเลียให้เสียเด็ก
อุ้ยเลียอะไรเนาะ
อวยคมนี่มันเป็นจิตอาสาไหมคะ <laughs> ก็เราเต็มใจอ่ะ
พ่อเป็นหยังคือมักกินเหล้าแท้เกาะ
ฮ้วยที่กูมักกินเหล้าคือรสชาติของเหล้ามันบ่เปลี่ยนไปคือใจคน
ว่าซั่น
เธอว่าเฮามันขี้เหล้าเธอเลยบ่มัก บัดอีห่านั่นน่ะนะสแตกจนจกคอหักเธอก็ยังมักมัน
พ่อมีแต่คนถามว่าค่าดองเท่าใด
เอาเหล้ามาก่อนค่าดองผ่อนทีหลัง
ว่าซั่น
อ๋อเหรอคะ แล้วนมใหญ่กับนมเล็กนี่มันต่างกันตรงไหนล่ะคะพี่
อยู่ร้านเหล้าได้แค่เมา แต่อยู่กับเราได้ทั้งคืน ได้กินข้าวได้กินข้าวทำกับข้าวเก่ง
คบกับหนูอ่ะ หนูไม่ขออะไรมากนะ ขอแค่ขยัน ขยัน ทำได้ไหมอ่ะ
เคยเป็นเสือแล้วน้อง แต่มันไม่สง่า เป็นนายพรานดีกว่า จะได้ล่าเสือ
ไม่ได้ชอบทรงเอจ้ะ ชอบทรงบี บีเหินน่ะ
อั่งเปาอ่ะมีให้แค่ตรุษจีนนะ แต่ส้นตีนอ่ะมีให้ทุกวันอย่ากวนตีนมากนะไอ้สัตว์
ถ้าเธอไม่ชอบกระเทียม เราให้หอมก็ได้นะ
มาหล่อสีแน่โซ กูก็โง่ให้สีอยู่ด้วยล่ะ
ผมขออนุญาต จีบได้ไหมครับ
ไม่ต้องขออนุญาตหรอกค่ะ จีบได้เลย
งั้นคุณครับ ผม ขอจับมือได้ไหมครับ
ไม่ต้องขอหรอกค่ะ แต่จับแล้วห้าม
ทุกคนมีคำถาม ผู้หญิงมีทั้งหมดกี่รู
ดูอยู่ใช่ไหม ถ้าดูอยู่ อยากบอกให้รู้ ว่าคิดถึง
ขึ้นชื่อว่าหีบ่มีหอม คันขึ้นชื่อว่าของหอมหอมบ่แม่นหีแน่นอน
ได้สีตอนกูเมา ก็ไปหาเว้าว่ามื้อคืนจัดหนักมื้อคืนจัดหนัก เอ้ย มึงสีคนเมาก็ส่ำลิงขี่ขอนนั่นล่ะ อย่าไปหาคุยหลาย
ตอนข้อยจนนะ บ่มีเผออยากคบ คันมื้อนึงข้อยรวยขึ้นมานะ บ่มีวันดอก ข้อยบ่มีวันรวยดอก
เศร้าก็เศร้าเด้อซุมมีเมียมาตั๋วสีผู้สาวนี่เศร้าบ่ได้กะมา
วิธีมัดใจเมีย ต้องเลียให้ได้ทุกมื้อว่าซั่น
คนอื่นอะชอบทำบุญปล่อยนกปล่อยปลา แต่เราอะ ชอบทำบุญด้วยการปล่อยเนื้อปล่อยตัว
ฝากถึงผู้ชายทุกคน ผู้ใดที่อยากได้ความรักดีๆนี่ขอแนะนำลูกสาวพ่อนี่
ไม่ได้ชอบทรงเอจ้ะ ชอบทรงบี บีเหินน่ะ
ถ้าหีมันพูดได้นะ มันคงยกมือไหว้ ให้พวกมึงพักผ่อนอะ แก๋ว
ทีแรกก็สิล่อสีเขา บัดเอาเข้าแท้ๆแล้วถืกเขาล่อสีห่ามันนี่
ชอบจับอะไรที่มันเป็นนิ่มๆอ่ะทุกคน แต่พอจับไปจับมา เอ้า แข็งเฉยเลยอ่ะ
จับมือ150,000จับขา190,000แต่ทั้งซี้ทั้งเด้า ข้อยบ่เอานำจักกีบเลย เอาบ่ ถ้าเอาละมาเด้อ
จิตใจสะอาด น้ำไม่ต้องอาบ ล้างหีนอนค่ะ
ขึ้นชื่อว่าหีบ่มีหอม คันขึ้นชื่อว่าของหอมหอมบ่แม่นหีแน่นอน
จะบ่นทำไมว่าหีเหม็นหีเค็ม มึงก็รู้ว่ามันเหม็นว่ามันเค็มงี้เที่ยวหาเลียอยู่ทำไม หีนี่ไม่ใช่หัวน้ำหอมจากปารีสที่เปิดมาจะได้หอมฟุ้งอยู่ตลอดเวลา แหม
มีคนสงสัยมีคนถาม มีคนสงสัยว่าผู้หญิง เขาดูหนังโป๊กันไหม จะบ้าเหรอ ก็ดูสิ
ถ้าฮักกับสาวไทยแล้วมันเจ็บใจ สนใจมาฮักกับสาวลาวบ่ฮักจริงเด้ หวังแต่งนำ เขาบ่แต่งกันสิแต่งเองนะ อีพ่อแม่ได้เคยไทยไหมบ่มาเป็นให้
มักมีปัญหาเดี๋ยวกูจะถาม มึงตอบได้ไหม
มันตอบได้ก็สิตอบ ตอบบ่ได้น้องก็สิยกเลิก
อะไรเอ่ย
จักแล
ตั้งแต่เป็นบ่าวเป็นสาวสีอยู่หันนะสีไปสีมาจนหัวมันโปโลกปกคุณน่ะ
เออไอ้หัวหยัง
หัวแปงแปงสีฟันนะนะ
เออไอ้ไก่ละสีได้บ่
ไก่วันพองที่มีแขวมาซอยนี่
อุ๊ย พอแหละ ฟิลเตอร์ IG นี่คือแบบว่า มันสามารถเสกคนให้เป็นนางฟ้าได้เลยอะ มีคนตาวิ่งว่าวด้วยเลยพอแหละว้าย อุ๊ย
มึงเขาว่าผู้หญิงหีใหญ่จะหูตึงเหรอ ฮะ มึงเขาว่าผู้หญิงหีใหญ่จะหูตึงเหรอ
อะไรอ่ะ พูดอะไรเนี่ย
ฮะ จะเปิดตรงเปิดตัวเยี่ยเลย คนอย่างกูอะเกิดมาเพื่อเปิดเบียร์เท่านั้นแหละสะ
มึงว่าเพื่อนกูอะแม่งกูคุยกับมันอยู่ใช่ป่ะแล้วมันบอกว่าอย่าเพิ่งคุยขอเย็ดก่อนเย็ดเสร็จเดี๋ยวค่อยคุยกันมึงว่าคือกูต้องรอให้มันเย็ดเสร็จก่อนอะค่อยได้คุยกันอีดอก
อยากโดนอะไรนะ ฮะ
พอข่อยไปร้านค้ามื้อเช้านี่เขาบอกว่าเจ้าเส้นเหลาไว้บ่ทันได้จ่ายเงินอยู่
เออค่าเราที่บ่เส้นไว้ฝากมึงสารต่อในเด้อนาง
ว่าซั่น
ตอบกลับเงินนี้ได้จ้ะ ลูกฝรั่งพะนะ หมาเมยเป็นลูกคนอีสานนี่ล่ะ ลูกเป็นคนอีสานคนไทยเฮานี่ล่ะ พ่อเป็นเจ๊กเป็นคนจีนแหมแต่แม่เป็นคนอีสานคนชัยภูมินี่ล่ะจ้ะก็เลยออกมาเป็นเมยนี่ล่ะ
ตัวเองเอามีดโกนเขาเข้าไปในห้องน้ำทำไม
ก็ไปโกนหมอย
เฮ้ยไม่ได้นะ แล้วพี่ก็มาโกนหนวดน่ะ
ที่หนวดพี่มาอยู่กับหมอยหนูอะหนูยังไม่ว่าอะไรพี่เลย
<laughs> เฮ้ยไม่ได้นะ
ถามอะไรหน่อยดี คนที่มากดไลค์ให้เราเนี่ย ไม่มีใครแอบชอบเราบ้างหรอ <laughs> ไม่มีอะไรหรอกถามเล่นๆ ถ้าชอบอ่ะ ก็คอมเมนต์มานะ
มึงว่าปลาหมึกอยู่ในทะเลทำไมมันถึงมีหนวด
มันเป็นธรรมชาติของมัน
ผิด
อ้าวทำไมล่ะ
อยู่ในทะเลมันไม่มีมีดโกน
ตอนอมอะหัดร้องมันก็ได้ อมไม่ร้องกูต้อยท้องนะไอ้สัตว์
ไม่ได้ชอบทรงเอจ้ะ ชอบทรงบี บีเหินน่ะ
เห็นมาเม้นกันเยอะมากเลยอะ บีมันเหินได้เหรอทุกคน
เฟิร์นทำไมต้องนอนแบบนี้ด้วยอ่ะ อะไรนะ อือหือแซบแซบ
ข่อยขอถามเนี่ยพี่น้องข่อยสิไปออดเดทนำผู้บ่าวเทื่อหนึ่ง ข่อยบ่ทันได้ไปอยู่ เขาถามสีข่อยแล้ว <laughs> สิให้ข่อยเฮ็ดจั่งใด
หลงอะไรก็ไม่หลงเท่า หลงรักพวกเขาแสนเศร้าดวงใจ